อ่าฮะ
งงเกี่ยวกับเรื่องการที่ว่า จิตดับจิตดับอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเจ้าคะ
จิตดับ อ่าฮะอ๋อใช่ ใช่
การที่จิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็สัตตานังเนี่ยก็จะไปเกาะกับจิตดวงต่อไปต่อไปต่อไปใช่ไหมเจ้าคะ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวไปดูผังภพภูมิเลยเนี่ยอธิบายให้ฟัง
เจ้าค่ะ ทีนี้ว่า
อ่าฮะ
อย่างนี้หมายว่า คนทุกคนของเราเนี่ยมีคล้ายๆมีสัตตานังเนี่ยประจำตัวใช่ไหมเจ้าคะ
เรียกว่า
เรียกว่าอย่าง
มีสิ่งสิ่งหนึ่งประจำตัว
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วสิ่งนี้ก็คือคล้ายๆเป็นฮาร์ดดิสก์ที่จะเก็บข้อมูลต่างๆทั้งกรรมดีกรรมชั่วอะไร
อ่า ถูกต้อง
ใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ฮาร์ดดิสก์อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้อง
ใช่
ทำให้มันสะอาดใช่ไหมเจ้าคะ
ทำให้มันหมดอวิชชา
กลายเป็นได้วิมุตติ
ทำให้มันมีวิชาขึ้นมา และมันจะถูกบัญญัติเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะ
เจ้าค่ะ
แต่ตอนที่มันยังมีอวิชชาเนี่ยมันถูกบัญญัติศัพท์ว่าสัตตานัง ดังนั้นสัตตานังมันเป็นเพียงแค่บัญญัติศัพท์แค่นั้นนะสำหรับใช้เรียกสิ่งสิ่งหนึ่ง ดังนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ก็คือเป็นสภาวะของตัวนี้
แล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่ไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเจ้าคะ
นะ ถูกต้อง ถูกต้อง สภาวะของสิ่งสิ่งหนึ่งคือตรงนี้คืออสังขตะหรือคือนิพพานนั่นเอง แต่ยังเรียกนิพพานไม่ได้เพราะเรายังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเราก็เรียกกันว่าสังขตะนะหรือผู้เจ้าเรียกว่ามันว่าสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่พระเจ้าบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งนั้นคือในสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม นะไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่มี ในสิ่งเนี้ยไม่มีนามรูปนามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณดังนั้นวิญญาณนามรูปไม่มีในนี้ ที่ใดไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ วิญญาณนามรูปมีอยู่ในระบบนี้คือสังคตะ นะสังคตธรรม นั่นคือพวกเราเนี่ยเป็นสภาพธรรมที่เป็นอมตะอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถเข้าถึงสภาพธรรมตัวเองได้เพราะดันไปเพลินพอใจกับขันธ์ห้า แค่นั้นเอง เราก็เลยต้องมาเกิดตายกับขันธ์ห้า คราวนี้เราได้เป็นมนุษย์คราวหน้าเราได้เป็นเทวดา หล่นจากเทวดาไปเป็นเปรตไปเป็นสัตว์นรกไปเป็นเดรัจฉาน ผ่านไป91กลับขึ้นมาเป็นมนุษย์ใหม่เห็นไหม นี่มันไปมาไปมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนที่รู้ทุกเรื่องคือสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นเองไอเนี่ยรู้ทุกเรื่อง นะ และสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อมันไม่รู้มาลงอยู่เนี่ยมันถูกเรียกว่าสัตตานัง เมื่อมันรู้มรรคแปดได้สดับในคำตถาคตประพฤติมรรคแปดอวิชชาหมดไปแล้วสิ่งสิ่งหนึ่งจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะเข้าใจไหม นี่ นะแจ่มแจ้งแล้วสบายแล้ว